ทีหลังจะไม่เชื่อประโยคคำโปรยก่อนของจริงจะมานะครับ ตอนแรกคาดหวังเลยนะไอ้ตัวที่เป็นกันดั้ม จี พี ศูนย์ สาม เนี่ยร่างเนโนเบียมนะครับ ที่มันเขียนตัวเหลืองๆนะครับบรรทัดที่ สอง ว่า a map weapon capable of wide range attack while moving นะครับ ตอนแรกคาดหวังเลยนะว่าจะเป็น map ที่เคลื่อนที่แล้วสามารถโจมตีได้ ปรากฏว่าของจริงนั้นหรือ อ่ะมาดูนะครับ อาวุธ map นะครับ Detonation Cost usable only before moving นะครับสรุปว่าคือเป็น map ที่คุณจะต้องนะไปตั้งตำแหน่งแล้วถึงจะใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ เพียงแต่ว่าประโยคที่ว่า while moving อ่ะก็คือว่ามันเป็นแบบชนิดที่สามารถเคลื่อนที่ได้ คือคุณไปตั้งเสร็จใช่ไหมแล้วคุณโจมตีเนี่ยก็คือระยะ สี่ ช่องเนี่ยมันจะเคลื่อนที่ไปข้างหน้า เหมือนกับไอ้ตัวที่เป็น Phoenix แล้วก็ Master Gundam อ่ะที่ใช้ในตัวที่เป็นไต่หอชั้นที่ สิบห้า แถมเป็น map ของตัวแท้งที่ไม่มี debuff ด้วยนะครับ สรุปว่าเป็น map ที่กากมากๆนะ เพราะว่าคุณอย่าไปหวังพึ่ง power damage ของตัวที่เป็นตัวแท้งเลย ประโยชน์ของท่านี้ท่าเดียวนะครับ ก็คือเอาไว้ใช้พุ่งอ่ะ อืม แต่นั่นแหละ ถ้าคุณมี Master หรือว่าตัวที่เป็น Phoenix G Shop นะครับ ก็มีท่าพุ่งเหมือนกัน ไปใช้ตรงนั้นเถอะ ถ้าเกิดจะมีพวกด่านประเภทไต่หอชั้นที่ สิบห้า ในการเข้าเส้นชัยอ่ะ มาดูความสามารถของ จี พี ศูนย์ สาม แบบเต็มๆกันนะครับ ก็อันนี้คือท่า status max นะครับ ก็จะมี เอช พี แสนสามแล้วก็ Defense อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ก็ถือว่าสูงนะครับ แต่ว่าไม่สูงเท่ากับตัวอื่นนะ ที่ Defense สูงๆจริงจะเห็นก็จะเป็นพวก Justice อะไรพวกเนี้ย Ability เพิ่ม Defense สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ เอช พี ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ มี I Field ตามค่านะ ต้าน Beam Range นะครับถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ตัวอาวุธนะครับท่าที่เป็น อี เอ็กซ์ นะครับ ตอนแรกคาดหวังว่า ห้า ช่องก็โดนลดระยะอีกเหลือ สี่ ช่องนะครับ ท่านี้จะเป็นแปะ Attack Down สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็คือค่า Max ของตระกูลนี้นะครับในการแปะ debuff แล้วก็เป็น Type Beam Physical อีกท่าหนึ่งจะเป็นท่าระยะ ห้า ช่องแต่ว่าเป็นท่าปกตินะครับ ก็ตัวนี้จะใช้เลขคำนวณ power ห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบอ๋อลืมให้ดูเมื่อกี้ power ตัวนี้ก็ หกพันสามร้อย แต่ก็อย่างที่บอกแหละ สายแท้งอย่าไปคาดหวังเรื่อง power เนาะ ตัวนี้ระยะ ห้า ช่องจะแปะตัวที่ต่ำกว่าคือลด beam นะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์อีก สองท่าไม่ขอพูดถึงแล้วกันนะ Micro Missile กับ Large Beam Saber ก็ใช้ปิดระยะ หนึ่ง ช่องได้ แล้วก็กรณี เอ็น หมดเนาะแล้วก็นั่นแหละ แบบกากมาก ทีนี้ด้วยความที่ว่ามันเป็น Large Machine นะครับ ก็คือไอ้ตัวเนี้ยมันจะได้แค่ในอวกาศนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดลงพื้นโลกแล้วเขาปรับให้เฉพาะที่เป็น ยู อาร์ นะ บินได้แต่ว่าลด move ครึ่งหนึ่งที่เหลือจะลงไม่ได้นะครับ แล้วก็mechanic พิเศษของตัวนี้นะครับ ก็คือตรงนี้นะที่เพิ่งมาใหม่ Escape Function ก็คือเวลา เอช พี เหลือศูนย์นะครับ ระเบิดปุ้มเนี่ยก็คือมันจะแตกตัวออกมาไอ้คำว่า post evacuation เนี่ยก็คือการหลบหนีนะ หุ่นที่หลบหนีออกมาจากยานตัวหลักนะครับ ออกมาเนี่ยก็คือต้องมีพื้นที่ในการลงด้วยนะครับถ้าเกิดเป็น dash ขีดกลางเนี่ยจะไม่สามารถปรากฏตัวได้ ร่างที่ปรากฏตัวมาคือร่างนี้นะครับ จะเป็น จี พี ศูนย์ สาม Starman นะ ดู status กันก่อนนะครับ ก็คือร่างตอนแรกสุดตัวใหญ่ใช่ไหม เอช พี กับ Defense สูง Attack กับ Mobility อ่า Attack นะครับสูง แล้วก็ Mobility ก็ประมาณหนึ่งเดินได้ ห้า ช่อง แต่พอเปลี่ยนร่างปุ๊บนะครับ ก็คือ เอช พี กับ Defense ลดลง อันนี้ก็ตามคาดนะ เกราะหายไปก็ต้องถึกน้อยลง Attack ลดลงนะครับ แต่ว่า Mobility เพิ่มขึ้นเพราะว่าตัวเบาไง จากตอนแรก แปดพันห้าร้อย มาเป็น เก้าพันสี่ร้อย move เท่าเดิมนะครับ แล้วก็พื้นที่ที่ลงได้ก็จะเป็นอวกาศ เราก็บินไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดลงพื้นโลกก็ต้องติดพื้น แล้วก็ถ้าเกิดแตกตัวในสภาพที่บินบนโลกนะครับ แล้วหล่นตุ๊บลงไปในน้ำก็ต้องลงไปแช่ในน้ำนะครับ เดินได้ครึ่งหนึ่ง เท่ากับว่าการแตกตัวของร่างเดโนเบียมนะครับกลายเป็นสตาร์เมนเนี่ย มันจะแตกตัวได้ทั้งหมดก็คือจริงๆแล้วแค่ สอง พื้นที่ก็คือ space นะครับเนี่ยก็คือแตกตัวได้เลย กับพื้นโลกนะครับ พื้นโลกนี่ก็คือเฉพาะพื้นดิน ถ้าเป็นด่านที่ atmosphere นะครับก็คือด่านบินเนี่ยไม่สามารถแตกตัวเป็นสตาร์เมนได้ เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าเกิดด่านที่อยู่ในพื้นที่ที่กำลังบินอยู่ในพื้นน้ำน่ะเวลาแตกตัวก็จะจมลงไปในน้ำนะครับ โดยข้อสรุปแล้วก็ถือว่าเป็นแทงที่มันแทงได้ทั้งหมดคืออถ้าเกิดนับตัวมันเองนะครับ เจอกับพวกระดับบอส expert ก็กันได้ประมาณ สอง รอบ พอระเบิดตุ้มเสร็จกลายเป็นสตาร์เมนนะครับ ก็น่าจะกันได้อีกประมาณครั้งหนึ่ง ในที่นี้ผมคิดว่าตัวที่เป็น สอง โล่ของตัวนักบินน่ะน่าจะไม่ได้มีผลนะ หมายถึงว่าถ้าใช้โล่หมดแล้วนะครับ แล้วแตกตัวเนี่ยกลายเป็นสตาร์เมนอ่ะ แล้วโล่หมดก็คือใช้ต่อไม่ได้ ต้องรอ turn หน้า เท่ากับว่าโดยแท้จริงแล้วนะครับ ก็คือกันได้แค่ สอง ทีนั่นแหละ เพียงแต่ว่ามีชีวิตที่ สอง เพิ่มเติม ทีนี้ในร่างสตาร์เมนนะครับ ตัวที่เป็น ability ก็ลดลงมานะ ให้ตัวที่เป็น Def กับ เอช พี เท่าเดิม แต่ว่า iField หายไปเพราะ iField มันติดอยู่กับที่ยานด้านนอกไง ส่วนในแง่อาวุธนะครับ ก็โดนลดสเปคลงนะครับ เหลือแค่ Folding Bazooka ระยะ สี่ ช่อง อันนี้จะ Attack Down ยี่สิบห้า กับ Beam Rifle ระยะ สาม ช่อง อันนี้จะเป็น Mobility Down ยี่สิบห้า เข้าใจได้นะ เพราะว่าพอกลายเป็นร่างเล็ก ก็ต้องเน้นเรื่องของการหลบหลีกมากกว่า อีกท่าจะเป็น Beam Saber ไม่ได้ใช้นะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือพอเป็นร่างตัวเล็กนะครับจะมีโล่มาให้ ถ้าเกิดตั้ง Defense ก็ลด damage ได้ ส่วนผู้ขับขี่อย่างเจ้าโคอูรากินะครับ ทั้ง สอง ตัวนี้เป็น Limited นะ ก็ค่า Defense ถือว่าค่อนข้างสูงนะครับ แปดร้อยยี่สิบ เลย มี สอง โล่นะครับ แล้วก็ในส่วนนี้ถ้าเกิด Defense นะครับ ถือว่าต้านได้เยอะนะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ปกติจะเห็นประมาณ ยี่สิบ แล้วก็ Increase Defense สูงสุด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์อ่า support สองโล่นะครับ ไม่ว่าจะขับตัวอะไรก็ตาม แล้วก็เงื่อนไข fix กับหุ่นนะครับ ที พี ศูนย์ สาม ไอตัวท่าที่เป็นลด Attack อ่ะจะ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ขยายเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์อันนี้ก็จะลักษณะเดียวกับตัวยูนิคอร์นนะครับ ม้าเขียว Awaken ที่เพิ่มในส่วนของ Def Down สี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็มี tag สหพันธ์ที่ค่อนข้างกว้างนะครับลด damage ได้ ก็คือถ้าเกิดไปขับหุ่นสหพันธ์ที่เป็นสายแท้งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวอะไรอะเอาหุ่นสร้างแล้วกันนะก็จะเป็นพวก High New แล้วก็ตัวใหม่นะครับของยูนิคอร์นก็จะกลายเป็น unit สายฟรีนะครับที่สามารถกันได้ สอง ครั้งนะ แล้วก็คงไม่มีใครเอาไปขับ Narrative ที่สเปคคล้ายๆกันนะครับ อวกาศกับบนพื้นโลกบิน ในส่วนของ skill ก็จะมีตัวที่เป็น Force Guard นะครับ การ damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะเอียนี่คิดว่าหลายๆคนไม่ค่อยได้ใช้หรอก อ่ะ นี้ก็คือ skill ใหม่นะครับ High Speed Level สอง ปกติ Level หนึ่ง จะเพิ่มระยะเดิน หนึ่ง ช่อง อันนี้เพิ่มได้ สอง ช่อง จริงๆแล้วเพิ่งสังเกตว่าระยะเดินเนี่ยมันมีผลต่อหุ่นที่เป็นแท้งนะ ก็คือระยะการป้องกันของหุ่นแท้งก็คือขึ้นอยู่กับระยะ move นะครับ ถ้าเกิดเดินไม่ถึงมันก็ป้องกันไม่ได้ ดังนั้นการเพิ่ม move สองช่องนะครับจาก move ห้าเนี่ยก็จะเป็นป้องกันได้ระยะถึง เจ็ด ช่องนะครับ บวกกับการที่เป็น Large Machine ตั้งต้นอยู่ที่สองคูณสองนะครับทำให้ระยะการครอบคลุมป้องกันถือว่าค่อนข้างจะกว้างมากๆ และสรุปว่าการ move สองช่องนะครับไม่เกี่ยวอะไรกับตัวที่เป็น map เลยนะ ตอนแรกผมคาดการณ์ว่าถ้าเกิดเป็น map ที่เคลื่อนที่ได้นี่คือ move สองช่องนี่คือโคตรเก่ง แต่ว่ากลายเป็น map ที่กากๆนะ ก็ตามนี้นะครับ โดยรวมแล้ว จี พี ศูนย์ สาม ถือว่าเป็นแท้งที่ดีนะ แต่ว่าก็จะมีข้อจำกัดในเรื่องของพื้นที่ ถึงแม้จะแปลกแตกตัวเป็นตัวเล็กได้ก็ตาม แล้วก็เป็นแท้งตัวแรกที่มีการลด attack ได้สูงสุดถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ถ้าเกิดใช้เจ้าโคขับ ถัดมาจะเป็น Neue Ziel นะครับไอตัวนี้ก็เป็นสาย attack นะ สูงสุด หมื่นสามพัน attack move ห้าช่องนะครับ แล้วก็หุ่นตัวใหญ่จะเป็นอย่างนี้แหละก็คืออวกาศนะครับ พื้นโลกถ้าเป็น ยู อาร์ ก็จะเป็นลด move ครึ่งหนึ่ง เหมือนกับเจ้าซีอองนะครับของเจ้าชา ลาเพชีนนะครับ Attack ก็จะมีเพิ่ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ I feel นะครับมีเหมือนกัน ต้าน beam range ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็จะเป็นหุ่นต่อต้านสหพันธ์นะครับเงื่อนไขคล้ายๆกับไอตัวอะไรเล่าปี่ใช่ไหมที่ต่อต้าน rival อ่ะคือเป็นขั้วตรงข้ามอ่ะอันนี้ก็จะเป็นของฝ่ายซีออนที่ต่อต้านสหพันธ์เนาะสู้กับสหพันธ์นะครับ Attack Defense เพิ่มขึ้น แล้วก็เป็น track ที่ค่อนข้างกว้างนะหุ่นของฝั่งนี้ ในส่วนของอาวุธนะครับก็ ห้า ช่องนะครับ Mega Cannon อี เอ็กซ์ Power ถือว่าค่อนข้างต่ำนะครับสำหรับตัวสายดาบเนี่ยดาบมันต้องประมาณ เจ็ดพัน แปดพัน แล้วยุคนี้แล้วก็ระยะไกลสุด ห้า ช่องนะครับ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เพิ่ม ที่เหลือก็จะเป็นอาวุธรองๆลงไปนะครับไอ้ Wild Call นี่จะเพิ่ม Critical Damage Critical ตั้งต้นสูง แต่ว่า Power ค่อนข้างต่ำระยะแคบ อีกสองท่าก็คงไม่ได้ใช้เนาะ Deflection Type Mega Particle Cannon กับ Large Beam Saber สุดท้ายก็จะเป็น Map นะครับ อันนี้พอคาดหวังได้แหละแต่ Power ไม่ค่อยสูงมาก ก็เป็น สี่ ช่องนะครับ วงกว้าง ในส่วนของนักบินอานาเบลกาโตนะครับ ก็ตัวนี้มีค่า range สูง แปดร้อยหกสิบเอ็ด มีเพิ่ม damage สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ range ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็เงื่อนไขพิเศษ fix หุ่นนะครับขับนอยซิลในการเพิ่ม attack สามเปอร์เซ็นต์นะครับต่อซีออนหนึ่งลำในในลำเดียวกันนะยานแม่ลำเดียวกัน ห้า ตัวถ้าเป็นซีออนทั้งทีมก็ตัวนี้เพิ่ม attack ไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์เงื่อนไขเดียวกับเจ้าคิวเบเล่ไหมคิวเบเล่กับฮามานคานเนาะแล้วก็ขับซีออนนะครับเพิ่ม damage ลด damage skill ก็จะเป็นการเพิ่ม range นะครับ จริงๆแล้วไอ้พวกที่มัน boost เฉพาะ type เลยเนี่ยก็คือจะดีกว่าพวกที่เป็น Attack Burst นะ เพราะว่า Attack Burst มันไปคูณที่ตัวสุดท้าย แต่ว่าเนี้ยมันเพิ่มตัวคูณตั้งต้น ถ้าเกิดยิ่งตัวตั้งต้นยิ่งสูงนะครับ ก็ยิ่งแรง แถมเพิ่มความแรงแล้วก็เพิ่มความแม่นให้ด้วยนะ แล้วก็ตัวนี้นะครับเพิ่มระยะเดินหนึ่งช่องกับหลบร้อย โดยรวมแล้วนอยซิลกับอานาเบลกาโตก็ผมให้เป็นหุ่นสายดาบระดับกลางๆนะ เพราะว่ามัน unlimited ด้วย แล้วก็ rerun กลับมานะครับจะเป็น จี พี ศูนย์ สอง ก็จริงๆแล้วสเปคเครื่องตัวนี้ตอนที่มาแรกๆเขาก็ไฮกันนะ เพราะว่าเป็นตัวที่ยิง map ได้แรงใช่ไหม เจ็ดพันสองร้อย แต่อย่าลืมว่ามันอยู่ในตัวสาย support ที่ attack ไม่ได้สูงนะ ระยะ สี่ ช่องแล้วก็ระเบิดออกนะครับเป็นระยะอีก สี่ ช่อง สเปคเครื่องก็กลางๆสำหรับตัวที่เป็น support นะ เดินได้แค่ สี่ ช่องเอง แล้วก็ Mobility หมื่น นะครับ บินไม่ได้ มีโล่ลด damage ให้เวลาตั้งป้องกัน Ability ก็เป็น อี เอ็น เนาะ Defense แล้วก็ Critical Damage ตัวที่เป็นอาวุธ อี เอ็กซ์ นะครับก็เป็นระยะ สาม ช่องนะ Beam Saber ไอ้ตัวนี้เป็นการแปะเพิ่ม damage physics สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์อีกค่าจะเป็นระยะไกล Atomic ระยะ สี่ ช่องนะ ระยะไกลได้แค่ สี่ ช่องนี้ก็ถือว่าไม่ค่อยดีสำหรับตัว Support ยู อาร์ นะ ลด Def Down ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อีกสองท่าไม่ได้ใช้นะครับ Beam Saber กับ หกสิบมิลลิเมตร Vulcan Gun นะอ่ะทีนี้จะบอกว่าเห็นเขาว่ามีการ buff ตัวนักบินมาให้นะครับ ให้ดูตรงนี้ก่อน อาวุธแบบ physical ตัวดาบ อี เอ็กซ์ นะครับมี physical แล้วก็ Atomic Bazooka นะครับ physical ก็คือระยะ สาม สี่ นะ แล้วก็ สี่ พอไปรวมกับนักบินอานาเบกาโตที่ปรับมาใหม่นะครับ จะมีความสามารถหนึ่งที่เพิ่มเข้ามาก็คือตัวนี้ fix หุ่นนะครับ จี พี ศูนย์สอง จะเพิ่มระยะของ Physical Weapon ขึ้นมา หนึ่ง นะ เท่ากับว่าที่ปรับมาใหม่เนี่ย เจ้าตัวนี้จะยิงแบบได้ ห้า ช่อง ยิง Atomic Bazooka ได้ ห้า ช่อง แล้วก็ Beam Saber หนึ่งถึงสี่ ช่องนะครับ ก็ถือว่าดีขึ้น นักบินก็จะเป็นนักบินที่ range สูงนะครับ range ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ แล้วก็ support สองกระสุนนะครับ เวลาใช้ support Attack นะครับ ก็จะเป็นลด อี เอ็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับหุ่นซีออนจะเป็นการลด damage สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลดการใช้ อี เอ็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วน skill ของตัวนี้ถือว่าค่อนข้างกากนะครับ ก็คือจะมีเพิ่มแม่น แล้วก็มีประหยัดการใช้ อี เอ็น มีเติม อี เอ็น ก็ไม่รู้ว่าไอ้หุ่นตัวนี้มันใช้ อี เอ็น เยอะขนาดไหน อ๋อ มันเยอะเนาะ เยอะตรงที่เป็นท่า map ไหม ก็ไม่นี่ก็ใช้ เจ็ดสิบหก นัดเดียว เท่ากับว่าตู้นี้จะมีการแชร์ rate ทั้งหมด สาม ตัวนะครับ แบบเดียวกับตู้ God กับยูนิคอร์นนะ แล้วก็มีแชร์ rate เอฟ เก้าสิบเอ็ด เข้ามา ก็ limited สองตัวนะครับ ที่ดูแล้วไม่ค่อย limited เท่าไหร่ ผลงานแม่ก็จะเป็นซีมานะครับ ไอตัวนี้ก็เป็น tag test type test type ก็ปัจจุบันก็ยังถือว่ามีหุ่นน้อยนะ แต่ว่ามีตัวใช้งานก็เยอะอยู่ Aquarius Super Hyperion เนาะ แล้วก็มีตัวแจกของฝั่ง เอ่อ ไอ บี โอ ล่าสุด มีทีนี้เดซินี่ตัวแจก แล้วก็ตัวที่น่าจะ rerun เร็วๆนี้ก็จะเป็น Go Flame นะครับยิงแบบได้ แล้วก็เป็นพวกหุ่นกาชานะครับ โวเยส แล้วก็เจมินัส ใช้บ่อยๆอื่นก็มีอะไรอีกอะไอตัวนี้ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่มั้งเฮคุชิกิไค โอเบรอน อ่ามีเอสกันดั้มนะครับ แล้วก็ตัวคุณนาคุณตานะครับ จี พี ศูนย์หนึ่ง ไอตัว G ควักร่างแรก G ควักโอเมก้า แล้วก็มีเพิ่มของภาคมันเอง ศูนย์ศูนย์แปดสาม Stardust นะ ที่ใช้การปัจจุบันก็มีอะไรอ่ะ จี พี ศูนย์หนึ่ง ไอตัวแจกเหมือนกันนี่ไม่ค่อยได้ใช้นะ วาวาโล แล้วก็พวกตัว ยู อาร์ ของภาคนี้เนาะ ที่เพิ่มเข้ามาอย่างนอยซิล แล้วก็ จี พี ศูนย์สาม จี พี ศูนย์สอง โดยรวมถือว่าเป็น tag ค่อนข้างแคบนะครับ แล้วก็เอียนนะครับ อีกลำหนึ่งก็เป็นการกลับมานะ ไอฟาซินาปัสอัลเบียน ก็ test type เหมือนกัน แล้วก็ เอช พี รู้สึกว่ามันมาครั้งแรกมาพร้อมกับ จี พี ศูนย์สอง มั้ง สุดท้ายก็จะเป็นตัวหุ่นทองตัวใหม่เพิ่มให้มาตัวหนึ่งนะครับ นอยซิล สายแท้ง ก็ เอช พี Defense นะครับ แล้วก็อวกาศเป็นหุ่นตัวใหญ่ มีเพิ่ม Defense นะครับ แล้วก็มี I Field ต้าน beam สุดท้ายจะเป็นเงื่อนไขคล้ายๆกับตัว God ตัวล่าสุดนะ โดนตีจากระยะ สี่ ช่อง ห้า ช่องลด damage ได้ ยี่สิบ อาวุธก็ระยะ ห้า ช่องนะครับ ลด damage beam อีกท่าก็จะเป็น สี่ ช่อง ลด damage physics แล้วก็ตัวที่เป็น map ที่ไม่มี debuff เลย โดยรวมตู้คราวนี้ถือว่าค่อนข้างน่าผิดหวังนะครับ ถึงแม้ตอนแรกผมจะคาดการณ์ว่า จี พี ศูนย์สาม จะดีนะทั้งในแง่ของ map ที่ตอนแรกนึกว่าเคลื่อนที่ได้ ปรากฏว่าไม่ใช่ แค่ใช้ map แล้วสามารถพุ่งไปข้างหน้าได้ กับการแต่งตัวได้ก็งั้นๆอ่ะ ข้ามไปเลยก็ได้นะครับสำหรับคนที่กดตู้ที่เป็นยูนิคอร์นกับ God มาแล้วนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็คือเดี๋ยวผมมีเกณฑ์ของผมนะครับคือว่าน่าจะเก็บอีกทีก็คือรอรถ map หน้า ก็ไม่รู้รถ map หน้าจะเป็นตัวอะไรนะครับ แต่คิดว่าน่าสนใจพอๆกับไอ้ตู้ที่เป็นยูนิคอร์น God นั่นแหละ แล้วก็เนื่องจากว่าอีกนานกว่าจะได้ใช้เพชรนะครับ ในทุกตู้ถ้าเกิดมี limited หนึ่งตัวนะ ผมจะขอกดทั้งหมด สิบ ครั้ง แล้วก็ถ้าเกิดเป็นตู้ที่ชอบอย่างเช่น ล่าสุดที่กำลังจะมานะครับ ก็จะเป็นของ ไอ บี โอ Main Stage นะครับ Part ทู คิดว่าน่าจะเป็นตัว บาบาทอสลูปัสเล็กก็น่าจะกดไปสัก ยี่สิบ roll นะสำหรับตัวนี้ก็จัดไป สิบ นะครับ คิดว่าไม่ได้หรอก ดวงไม่ได้ดีขนาดนั้น ให้ดูกันเล่นๆนะครับ เผื่อจะได้ไปทดสอบตัวเป็น Star Main หลังจากแตกตัวมา มีทองด้วยเว้ย คาดหวังได้ไหมเนี่ย <laughs> สีทองแต่ไม่เห็นมีอะไรออกมาเลยอโมโลอ่าแตกตัวนึกว่าจะได้เลยวะ ไม่มั้ง ไม่โดนดีขนาดนั้นหรอก เฮ้ย เปลี่ยนร่างจริง Origin เหรอ เอ้า ได้หุ่นชาเฉย <laughs> มีทั้งสามตัวหลุด rate คุณก็คิดแล้วกันมาแชร์ rate ขนาดนี้ คาดหวังจะได้ จี พี ศูนย์ สาม หรือว่า Neue Ziel นี่ก็คงยากอะ เขายังดีถ้า ยู อาร์ แถมมาหนึ่งตัวหลุด rate ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ จุ่มๆเล็กน้อย เพราะว่าหลังๆมันก็แจกเพชรเยอะ เออ จะบอกว่าตอนนี้มันมีฟังก์ชันใหม่นะครับ Unit Database นะ เนี่ยก็คือมันจะมีหุ่นนะครับ เวลาใหม่ๆก็จะเพิ่มเข้ามาในนี้นะ อืม แล้วก็อัพดาวอัพเลเวลให้เต็มนะครับ ก็จะมีพวก mission พิเศษให้ ถือว่าเป็นแหล่งแจกเพชรฟรีแหละ เนี่ยก็คืออันนี้จะเป็นสะสมนะครับ ให้ได้กี่ตัวกี่ตัวนะ มีฉายามีอะไรให้ แล้วก็อัพเลเวล max นะครับ จะมีตัวนี้ให้ด้วยนะ เป็นช่องที่ไว้ตั้งหน้าจอนะครับ อันนี้จะเป็นสองช่องแบบตัดตัดตรงกลางบนล่าง แล้วก็พวกเพชรนะครับ อันนี้ถ้าเกิดอัพเลเวลได้สามร้อย unit นะครับ จะเป็นแบบตัดสามช่อง แล้วก็อันนี้จะเป็นอัพดาวเต็มนะครับ จะมีแบบสองช่องแบบเฉียง ฉายาแล้วก็เพชร อันนี้สามช่องแบบตัดแนวตั้ง อ่ะทีนี้มาดูกันนะครับว่าของผมได้ทั้งหมดเท่าไหร่ หนึ่งร้อยห้าสิบ มันเป็น mission ใหม่นะ mission เก่าๆก็เคยได้ไปแล้วนี่หว่า อันนี้ได้อีกเท่าไหร่ สี่ร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วก็ตัดขวางกับฉายา ตรงนี้ก็ได้เพิ่มเป็น ห้าร้อย เพชร แค่รวมๆก็ได้ประมาณพันกว่าๆ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตู้ใหม่นะครับ จี พี ศูนย์ สาม กับเจ้า Neue Ziel แล้วก็ rerun เจ้า จี พี ศูนย์ สอง นะ อ่ะ รวมๆถือว่าน่าผิดหวังแล้วกันประมาณนี้สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ